ม่น หลายวันแล้วเขม่นไม่รู้ว่าอ่านในอาจารย์แม่เนี่ยอาจจะถูกแล้วสักครู่หนึ่ง
สักครู่หนึ่ง
จาก4ตัว จาก6ตัวน่าจะได้3ตัวแล้ว <laughs>
<laughs> ได้3ตัวแล้วเหรออยู่ในนี้
เราจะไปมองยังไงอ่ะ
ครับ
เลขมี6ตัวได้3ตัวก็ถือว่าโอเคแล้วนะ คือ 2ตัวก็บุญแล้ว
อืม ใช่ครับ
นะครับอยู่ประมาณนี้
แต่ก็
ก็ตามนี้ก่อน
612
วันนี้เราจะไม่เชียร์
120
วันนี้เราจะไม่เชียร์ศูนย์นะ
ไม่เอา0
ไม่เชียร์แต่เขียนไว้อยู่แต่ไม่เชียร์
ให้อยู่ล่างๆไป
คือเราไปเชียร์แล้วไม่ออกวันนี้เราไม่เชียร์
ให้มันออก
ให้ออก <laughs> คือเราจะไม่เชียร์ว่าตัวไหนอะ
อืม
แต่เขียนอยู่แต่ไม่เชียร์
ได้
<laughs> จะเขียนอยู่แต่ไม่เชียร์วันนี้
ไม่เชียร์ ครับ
ฝันว่าแล้วก็ฉีกมันแบบสวนกันน่ะฉีกปีกออกอะ ทำให้เรามองยากว่าเขากระโดดไปเข้าไหนแต่ว่าเราพยายามจูนหาจนได้อะ ไม่เกินความสามารถหรอกคิดว่านะ ต้องมีที่มองให้เราเห็นสัก บางครั้งผมมองไปตั้งหลายวันไม่เห็นเพิ่งทีนี้ ความคิดของผมมาตก ช่วงภวังค์พอดีจะเห็นเลยนะ เป็นลักษณะนี้มันต้องอาศัยจังหวะเหมือนกัน
อืม
กับความคิดกับแนวคิด มองไปที่ข้อมูลที่ สลากออกมาแต่ละปีแล้วก็จะมองไปเราจะเพ่งไปกันเราจะรู้
แต่ลุงก็มองไว้บ้างแล้ว
อยู่ประมาณ ก็มองไว้บ้างแล้วล่ะแต่ว่า มันยังไม่เกิดกรอบเลยยัง ไม่อยากเขียนน่ะ
ครับ
คืออยากถ้าเป็นกรอบปั๊บผมจะเขียนเลยจะติ๊กปั๊บผมตีกรอบเลย แล้วค่อนข้างจะเปอร์เซ็นต์สูงนะถ้าผมได้ตีกรอบแล้ว
อืม
คือถ้าเมื่อไหร่ที่ผมตีกรอบแล้วเปอร์เซ็นต์สูงมาก
มีลุ้น
นะครับประมาณนั้นละ
มีลุ้นอาจจะฟุกอีกก็ได้
ก็ไม่แน่นะเพราะว่าถามว่าจะเฮงสองเด้งหรือเปล่าก็นั่งจะงวดนี้แล้ว
<laughs> เฮงสองเด้งนี่แบบไหนนี่ ล่างบน
เนี่ยอันนี้คือสิ่งที่เรามองไม่เห็นเหมือนกันนะไม่รู้จะระบนล่าง
ครับ
เรามัวแต่ไปจ้องบนล่างเขาให้6ตัวนี่ไม่รู้จะพูดไงแล้วเนาะ
ถือว่าค่อนข้างที่จะ
มันเป็นดวงที่จะต้องเปิดอะดวงคนจะเปิดยังไงก็ยังไม่อยู่นะ คือเราไม่ได้ว่าอะไรหรอกมันเป็นอยู่กับดวงของคน ถ้าดวงคนจะเปิดยังไงก็ยังไม่อยู่
ครับ
ถึงมาช้ามาไวก็คือถูกเหมือนเดิม
แม่นแล้ว
ถึงจะปิดอะไรก็ปิดไม่อยู่เชื่อผมเหอะ
ใช่ครับ
<laughs> ยังไงก็ปิดไม่อยู่ถ้าดวงคนจะได้อะ
อืม
ดวงจะได้เจ้าจะเสียเนี่ยอยู่ประมาณนั้น
<laughs>
<laughs> มันอยู่กับดวงด้วยนะจะมี19 11 15 12อยู่ใกล้ๆกันตรงนั้น1110อยู่ตรงนั้นล่ะถ้าใครเชื่อมหนึ่งก็ถือว่าง่ายนะหนึ่งมาอีกรอบอ่ะ ฝันว่าคนตายเอาเงินมาใส่มือให้แบงค์20และ50โอ้น่าสนอยู่งานนี้ อยู่ในโจทย์ที่มองไว้อยู่นะ เพราะผมยังเชื่ออยู่อย่างหนึ่งมีความคิดเกี่ยวกับ โอลิมปิก 2020 อยู่
2020
ซึ่งไทยก็ได้แค่1เหรียญทองแล้วก็1เหรียญทองแดงรวมเป็น2เหรียญ
ใช่ครับ
ตัวเลขก็มีแค่3ตัวแค่นั้นเอง
อ๋อ
นะถ้ามาดูมันก็เหมือนกับการ วางแผนไว้ล่วงหน้าหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ไปเขียนใกล้กันยังไงก็ไม่รู้ผมก็ไม่ได้คิดนะแต่มาดูย้อนหลังอ้าวทำไมต้องไปเขียนแบบนี้ด้วย
อ่า
ถ้าออกมาตัวนี้ก็ถือว่าโจทย์ง่ายเพราะว่าพอดีช่วงโอลิมปิกด้วย โอลิมปิกครั้งที่เท่าไหร่เนาะนี่
ไม่ทราบเหมือนกันนะ
เอ๊ะไม่ทราบว่าครั้งที่เท่าไหร่เนาะลืมแล้ว
ช่วงนี้ไม่ได้เล่นไม่ได้ออกกำลังกายนานแล้ว
โอลิมปิกครั้งที่เท่าไหร่เนาะนี่ลืมแล้วใครรู้ก็คอมเมนต์มาด้วยเด้อ จำไม่ได้ว่าครั้งที่อะไหร2กับ3หรือ3กับ2บอกนี่ไงผมจำไม่ได้คริสตศักราช1932นะครับ ผมจะเน้นบ่อยแล้วนะ พยายามเน้นบ่อย1932นะพศไทยเราพศพุทธเรา พุทธศักราช2475ตัวนี้ส่วนมากจะดังแล้วนะ
มันก็แต้มต่ำอีกอะ
แต่ทีนี้ถ้าเกิดมาออกพศคิดก็1932ตัดออกตัวหนึ่งได้3ตัว ถ้าเพิ่มตัวได้5ตัว โอ้มีมุก
532
จะเราถ้า1932เราอะไรไปเพิ่มข้างหน้าอีกตัวหนึ่งนะ ได้5ตัวนะ
ครับ
แล้วเพิ่มอีก2ตัวได้รางวัลที่1 <laughs> มีมุกมีมุก
ไม่แน่นะ
นะครับพูดให้ฟังนะพูดให้ฟังเลยข้อมูลที่ค่อนข้างจะโอเคอยู่ ก็ดูตามทุกครั้งอ่ะก็ชอบออกโอลิมปิกอ่ะ เป็นสมัยก่อนเอเชียนเกม อะไรก็ออกแบบนี้ออกเหรียญน่ะสรุปเหรียญก็ออกทุกครั้งอ่ะ
อืม
ทั้งที่ผมก็ไม่รู้ว่าไทยจะได้กี่เหรียญเราคำนวณไปก่อนแล้ว ก็ตัวเลขคือ ปูศูนย์ไว้ก่อนอยู่แล้วล่ะ
เหรียญก็เป็นเหรียญกลมๆเนาะ
<laughs> เพราะว่า เหรียญก็กลมๆแล้วหมวกก็กลมๆด้วยนี่
ครับ
มันเชื่อมโยงกันหมด
อืม
ก็อาจจะชี้นำร่องถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ ก็เบื้องต้นเรามองเป้าหลายอย่างนะมาประกอบกันไม่ ว่าจะเป็นเหตุการณ์ปัจจุบันคือโอลิมปิกแล้วก็ณชั่วโมงนี้ก็ ช่วงนี้เป็นวันแม่ก็เด่นอยู่จุดนี้ก็เอามารวมกันก็อยู่ตัวเลขอยู่ประมาณนี้นะ
ครับ
ถือว่าข้อมูลอยู่ในวงจรหมดเลย ทั้งนี้อะไรต้องอะไรสักอย่างนะผมยังแปลนะสัญญาณ
ถูกรางวัลที่หนึ่ง
จะถามว่าผมเขม่นตาซ้ายไหมวันนี้เริ่มมาแล้ว 3-4 วันแล้ว
ครับ
เขม่นตลอดนะ
ผมอยากให้คอมเมนต์พูดดึบดึบดึบ
ในถ้า นี่อยากจะแล้วถ้าเราไปวางปากกาตรงไหนมันเขม่นตัวนั้นแล้วน่าจะเป็นตัวเลยอ่ะ
ครับ
นี่ผมยังไม่ได้วางตัวไล่เลขเฉยๆผมรอเซนตัวนี้มานานแล้วยัง
อืม แล้วหกฝันว่าลุงป๋องถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเบอร์อะไร
ถ้าถูกเป็นเลขน่าจะอยู่ในเบื้องต้น ก็มีตัวเลขที่ฝันเห็นแล้วก็มาพศผมก็06เอ้าออก61แล้วจะมาออก06อยู่เหรอ
อือฮึ
มันก็ธรณีถล่มสิ
แต่อันนี้ก็มันก็ไม่แน่
ก็ออก61แล้วมาออก06อ่ะ
ครับ
ตายนะตายนะบอกให้
มันไม่แน่นะ
<laughs> What is going on in Thailand is on lockdown แล้วก็9หลักแสนครั้งที่2ก็ไม่ออก ก็ไม่ใช่แผ่นนี้ เดี๋ยวดูก่อน9หลักแสนคือ โอ้ครั้งแรกคือออก994เลยกับ84แล้วมาครั้งที่2คือมา39ยังมา2ครั้งอยู่9ข้างบน603ครั้งสุดท้ายที่ออกคือ มี9มา ถึงวันนี้ผมว่าน่าจะหาย กลับหัวเป็น6อะ ตามที่ผมวาง ไม่รู้ผมจะคิดไปของผมอะคือจะวาง ผมอ่านว่า9น่าจะไม่มา มาก็ต้องมาหลักร้อยกับเลขล่างแค่นั้น
ตำราใครตำรามัน
คือตามสูตรผมคิดไปอย่างนี้แล้วก็ ผมจะกลับหัวเลข9เป็นเลข6ไว้ ที่แปลหมวกเก็บกับก้าข้าวอ่ะผมจะแปลไว้อย่างนี้ แต่ผมดูเมื่อกี้เขาออกมาหลักแสน9 1 0 2 6 1แล้วล่างเป็น9 9หน้า9หลังด้วยผมว่าน่าจะหดกลับหัว ถ้าจะมาคือเลข6อาจจะปีนขึ้นบนก็ได้อยู่ประมาณนี้นะ
อืม
มุมมองผมเฉยๆนะแต่ทุกอย่างมันเป็นไปได้หมดนะผมไม่ประมาทหรอกครับเป็นไปได้ทุกเลข
ปกติป้าเฝ้าละเมอนะ
มัน งวดที่แล้วป้าเฝ้าละเมอวันนี้ป้าฝันว่า
ฝันเองเลย
ขับ ได้เห็นรถผมอะขับรถ
เออ
มันจะมาออกอีกเรื่องผมอะ ตอนพอดี FC เมื่อกี้มาบอกว่าอะไรนะ ฝันเห็นจานเก่าเป็นสนิมก็จานเก่าก็70หรือ07เหรอ
ครับ
เดี๋ยวนะครับ ทะเบียนรถผมจะมาอีกหรือเปล่าคือไม่รู้นะอันนี้คือ
ฝันว่ายังไง
ฝันว่า แกปกติจะไม่ฝันนะฝันว่าได้ขึ้นรถแล้วมีคนมาขับรถ
ครับ
มันจะเกี่ยวกันหรือเปล่านี่คือไม่รู้นะทะเบียนรถแต่ว่าถามว่า1กับ7ตัวเดียวกันไหมได้นะ
อืม
ก็คือทุกอย่างวางสนุกไว้อยู่ในแปรปก
ก็อยู่ในเป้าอีกแล้ว
อยู่ในแปรปกหมดแล้ว <laughs> ทุกอย่างคือมันอยู่ในแปรปกหมดแล้วข้อมูลเนาะ
ครับ
นะครับคือวางกันไว้หมดแล้วก็ไปตามนั้นนะครับ ไหนก่อนมาประมาณ 3-4 งวดเนี่ย ให้ดูไปก่อนว่าจะไปทางไหน ทุกอย่างมีไฮไลท์อยู่นะ
อืม
ทุกอย่างมีเป้าของแต่ละคนไว้เลยนะ
ดูไปก่อน ครับ
น่าจะเริ่มจากเริ่มแล้วมันต่อมาจากข้างบนได้เริ่มจากนี้แล้วต่อมาจากข้างบน
มันจะขึ้นบนหรือลงล่าง
นี่อยู่ประมาณนี้
หรือมันจะอยู่ตรงกลางระหว่างเส้นประมาณนี้
หรือจะอยู่ตรงไหนตำแหน่ง3ตัว
ให้เดาไปก่อน
ให้เดาไว้ก่อน บ้านเลขที่246ก็มาเข้าทางป๋องแล้วเนาะบัดนี้ เข้าเต็มๆแล้วนี่
<laughs>
คนมาเยอะเหรอ มันจะไปรอดเหรอ เพียงแต่ไม่เข้าคู่กันนั้น
กลุ่มไหน
บ้านเลขที่246
ครับ
ที่ฝันว่าคนมาบ้านเยอะบ้านเพื่อนนะ
24อ๋อ246
เลขที่เหลืออยู่สุราษฎร์อ๋ออีกหลังอยู่สุราษฎร์ยังไม่รู้จะเลขอะไรเหรอ
อืม
ถ้ามา246ก็ถ้ากระแบเบอร์แล้วเนาะ นนมี 6
มันยังมาเข้าเป้าเลขรถแอดอีกนะ603นี่มันยังไง อย่า